ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ บรรยากาศที่บ้านลุงพลช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เข้ามาตรวจพื้นที่บ้านลุงพลเพิ่มเติมในคดีการบุกรุกป่าสงวน สำหรับคดีนี้ มีคดีหลักเป็นคดีรุกป่า และป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูพาน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหารวมเป็น ห้า ข้อหาประกอบไปด้วยต่อไปนี้ หนึ่ง ความผิดตามพรบป่าไม้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ฐานกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองเพื่อตนเอง หรือผู้อื่น มีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าหมื่น บาท สอง ความผิดตามพรบป่าไม้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบห้า ฐานครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถางโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตรา ห้าสิบสี่ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นแผ้วถางป่ามีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าหมื่น บาท สาม ความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ยึดถือครอบครอง เข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน ก่อสร้างแผ้วถาง ทำไม้ หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติ มีโทษจำคุก หก เดือน ถึง ห้า ปี ปรับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท สี่ ความผิดตามพรบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สิบ ผู้ใดทำไม้หรือเจาะหรือสับหรือเผาหรือทำอันตรายโดยประการใดๆ แก่ไม้หวงห้าม ในป่าต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือได้รับสัมปทานตามความในพระราชบัญญัตินี้ ห้า ผิดตามมาตรา หกสิบเก้า วงเล็บ สามสิบหก ผู้ใดมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้าม ยังมิได้แปรรูป โดยไม่มีรอยตราค่าภาคหลวง หรือรอยตารัฐบาลขาย เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าได้ไม้นั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมาย ต้องระวางโทษจำคุก ไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีความผิดตามมาตรานี้ ถ้าไม้ที่มีไว้ในครอบครองเป็น หนึ่ง ไม้สัก ไม้ยาง หรือไม้หวงห้ามประเภทขอ หรือ สอง ไม้อื่นเป็นตันหรือเป็นท่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างรวมกันเกิน ยี่สิบ ต้นหรือท่อน หรือรวมปริมาตรไม้เกิน สี่ ลูกบาศก์เมตร ผู้กระทำความผิดต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองแสน บาท โดยวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูม จะส่งสำนวนให้สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารต่อไป โดยมีรายงานข่าวว่า สำหรับคดีบุกรุกป่าสงวนนั้น ทางด้านกองบังคับการ การกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมหรือบก.ปทส.จะรับคดีนี้ไปดูแลต่อ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีนาคมนี้จบเกม ป่าไม้โผล่บ้านลุงพล แย้ม สิบสอง คนไม่รอด อัจฉริยะจ่อฟันอีกคดี เชื่อมีนาคมนี้ปิดเกมแน่นอน กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวน สภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร ในคดีร่วมกันทำไม้หวงห้าม อันยังมิได้แปรรูป ในป่าสงวนแห่งชาติดงภูพาน จังหวัดมุกดาหาร โดยลุงพลและป้าแตนเดินมาพร้อมกับทนายสมเกียรติโรจนวรกมล ทนายความส่วนตัว โดยลุงพลและป้าแตนเปิดเผยหลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาว่า รายละเอียดขอให้สอบถามทางทนายจะทราบรายละเอียดทั้งหมด เพราะตนทั้งสองคนไม่ได้เครียดและไม่ได้กังวลอะไร แม้ว่าจะมีหลายคดีที่ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา และพนักงานสอบสวนเตรียมนัดส่งฟ้องเป็นผู้ต้องหาในสัปดาห์นี้ ล่าสุด สาม มีนาคม คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาไลฟ์สดพร้อมกับให้ข้อมูลว่า เดือนมีนาคม หกสี่ เจ้าหน้าที่อาจมีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ และมีการพูดถึงประเด็นเตรียมเอาผิดกับลุงพล ที่โฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งเกินจริง โดยอ้างสรรพคุณว่า ทานแล้วตาใส ตาสว่าง และเด็กห้าขวบสามารถทานได้นั้น พร้อมทิ้งปริศนาว่าระหว่างนายต้มกับเทวดา นางฟ้าใครจะถูกจับก่อนกัน คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้เคยวิเคราะห์ไว้ดังนี้ครับ สารวัตรแรมโบ้เผยหลักฐานใหม่สำคัญมากคดีน้องชมพู่ จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตบนป่าภูเหล็กไฟ บ้านกกอกหมู่สองตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารขณะนี้ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้เนื่องจากหลักฐานไม่ครบถ้วนซึ่งพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลให้สัมภาษณ์ผ่าน amarintv ว่าเรื่องรถแบ็คโฮของเล่นที่อยู่บ้านของน้องชมพู่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก และถ้าพยานไม่ได้จำสับสนว่ารถแบ็คโฮยังอยู่ที่หลุมหน้าบ้านตามที่ตกเป็นข่าว และหากพยานเห็นจริงก็คือเป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อเป็นแบบนี้ก็เหมือนจะต้องมาเริ่มต้นสืบสวนใหม่อีกครั้ง หลักๆก็ต้องเริ่มจากครอบครัวน้องชมพู่โดยต้องแยกสอบสวน ทั้งนี้ตนมองว่าคนร้ายนำรถแบ็คโฮไปบนเขาเพื่อให้ตำรวจเกิดความสับสนและก็เป็นไปได้ว่าคนที่นำขึ้นไปจะเป็นคนใกล้ชิดน้องชมพู่อีกทั้งก็เป็นไปได้ว่าน้องชมพู่นั้นอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่ด้านล่างแล้ว และได้นำศพไปอำพรางบนภูเขาและไม่สามารถรู้ได้ว่าคนร้ายจะย้ายศพตั้งแต่วันแรกหรือจะนำไปซ่อนไว้ที่อื่นก่อนที่จะนำร่างไปวางไว้บนภูเขา ตอนนี้ก็ต้องมองกลับไปที่ครอบครัวว่าวันแรกครอบครัวมีการค้นหามากน้อยแค่ไหนตนก็ไม่สามารถพูดมากได้อีกทั้งหากมีการย้ายศพจริงการนำไปไว้ที่สูงแบบนั้นก็เพื่อต้องการให้คนหาศพไม่เจอ และพยายามจะทำลายหลักฐานต้องการทำให้ DNA ถูกทำลายจากธรรมชาติ นอกจากจะถูกทำลายจากธรรมชาติก็เป็นไปได้ที่ DNA อาจจะถูกทำลายจากความตั้งใจของคนร้ายเอง อย่างไรก็ตามตนก็ ยังไม่กล้าวิเคราะห์อะไรที่เจาะลึกไปมากกว่านี้ ต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการตรวจ DNA มาอธิบายตนคิดมาตลอดเองว่า หากผล DNA ชัดเจน ทุกอย่างก็จบแต่แรกแต่ตนเชื่อว่าคนร้ายกำลังหลอกตำรวจ หลอกชาวบ้านหลอกทุกคนทั้งประเทศตนมั่นใจว่าตำรวจจะจับตัวได้ แต่พอมีพยานเรื่องรถแบ็คโฮก็คงต้องเริ่มสอบสวนใหม่อีกรอบ คดีน้องชมพู่จับพิรุธลุงพลสาบานแสดงความบริสุทธิ์ใจตายายน้องชมพู่นำลูกๆและลูกเขยสาบานบนถ้ำศักดิ์สิทธิ์แสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ ตาชาญกับยายสมควรลาโพ ตากับยายของน้องชมพู่นั้นพาลูกๆและลูกเขย ไปที่วัดถ้ำภูผาแอก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอก อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ก่อนนิมนต์พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสขึ้นไปบนถ้ำภูผาแอก เพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีสาบาน ซึ่งการสาบานในครั้งนี้ ลุงพลมีพิรุธหลายอย่าง เริ่มจากไปถึงบนวัด ถ้ำภูผาแอกช้ากว่าคนอื่นๆ เกือบชั่วโมง ก่อนการสาบานก็ได้มีการโต้เถียงกับตาของน้องชมพู่ จะให้กล่าวคำสาบานบางช่วงบางตอนตามที่ตัวเองต้องการ แต่ตาของน้องชมพู่นั้นไม่ยินยอมเนื่องจากพิธีสาบานครั้งนี้ ตาซึ่งถือเป็นเสาหลักของครอบครัวจะเป็นผู้นำในการสาบาน เมื่อเริ่มกล่าวคำสาบานก็มีบางช่วงบางตอนที่ลุงพลไม่ยอมกล่าวคำสาบานตาม และบางช่วงบางตอนเหมือนพูดไม่เต็มเสียง บางช่วงที่ระบุถึงการไม่มีส่วนร่วมรู้เห็น หรือเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ แต่กลับมาสาบานเองส่วนตัวว่าถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชา หรือน้องชมพู่ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีอันวิบัติ มีอันฉิบหาย แต่หากสังเกตจากคำสาบานของลุงพลจะเห็นได้ว่าไม่มีการเอ่ยถึงหลวงปู่ลิ่น ที่ชาวบ้านกกอกเคารพนับถือ นอกจากนี้ในช่วงที่ระบุให้มีอันเป็นไปยังไม่ได้ระบุถึงตัวเอง แต่กลับระบุถึงครอบครัวเท่านั้น ซึ่งเหมือนกับการสาบานที่ผ่านมาของลุงพลทุกครั้ง ที่สำคัญ หลังการสาบานส่วนตัวของลุงพลได้จุดธูปเก้าดอก สักการะ สถูปอัฐิหลวงปู่ลิ่น แต่เมื่อปักธูปเสร็จแล้ว ไม่นานก็ได้ไปดึงออกแล้วปักกลับหัว ซึ่งความเชื่อของคนในพื้นที่ถือว่านี่คือการถอนคำสาบานทั้งหมด